แบบเมื่อวานนะมืดเกิน เย็นเกิน ก็เดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวเราประชุมเสร็จแล้วก็ให้อุทยานมา ตอนนี้มันไม่ไปไหนเราก็มันเช้า
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่พูดเลยครับผมถ่ายวิดีโออยู่
ช้างเดิน อยู่ในกรอบของเขตวัดอยู่นะครับ สามตัวใหญ่ ยังไม่เห็นลูกมัน ที่รับรับแจ้งว่าจะมีลูกลูกอ่อนด้วยครับ ลูกมัน
ไปล่างไม่ล่างมันจะแดงไงเนี่ย
ใช่ตอนนี้ไปหลังบ้าน ตาแดง
ครับ ตำรวจไปอยู่ที่หน้าบ้านต้อยนู่น ออก กำลังออกหนึ่งสองสาม
แล้วไงอ่ะ
หน้า ไปทาง แล้ว ช้างมีสี่ตัวนะครับช้างมีสี่ตัวแจ้ง ครับตอนนี้ออกไปสาม
ออกมาสาม
มีข้ามมั้งยังครับ
ยังยัง
อ๋อยังไม่มีออกมาเลยนะ ครับผม แจ้งขึ้นแจ้งขึ้นไปละ
เอ้านี่
แค่ตัวได้ไปเก็บดิ ถ้าไปเถิกดิ เออมันอยู่ข้างใน
มันหักซ้ายลงมา
รู้ไหมตรงนี้
นี่ไล่ไข่เนี่ยดูมันไข่
นี่ดงมันก็เนี่ยหลังบ้านนั่นไง
ดงมันนู้นน่ะดงมันไฟ
เลยไม่เลย นู้นไงดงมันไอ้
ดงมันนู้น
ดงมันไข่อะไอ้ดง วัด
ดงมะพร้าวไหมครับมันจะมีดงมัน
ไอ้มัน
ดงใหญ่มากนะ อ๋อไล่มันบ่อน้ำนู้นทางที่มันมาเมื่อเช้านี่แหละ
บ่อน้ำใครอ่ะเอาไอ้ไข่เหรอ
อ่า
แจ้งทุกหน่วยนะครับ
บ่อน้ำเมื่อเช้านี่แหละ
โอ้ยเป็นต้อง
ไปแถวบ้านตะมัดอยู่นะครับ เราจะปูพรมแล้วนะครับปูพรมไล่จะไม่ไปดักหน้า
ให้ไปทาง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 วัด อันนี้หลังวัดใช่ไหม
ใช่มันจะขึ้นนี่แหละมันจะเข้าร่องไปนี่แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยร่องหน้า
ร่องเดิมที่มาเมื่อเช้านี่แหละ
หลังวัด อ่าร่องหลังวัด
ติดใส่เม็ดเมื่อกี้เนี้ยตามจุดรับเอว
ไปกันทางซ้ายไม่ไม่ให้ไม่ให้เขามาทางซ้ายก็พอ
อยู่อยู่ถ้าใช่ถ่ายไล่พี่นันบ่อน้ำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วัดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวฝ่ายนู่นมั้ง
บีบไปหลังวัด
ลงไปลงไปลงไป
ใช่ไหม
มองยากอยู่พี่
ได้เข้าป่าทึบแล้วอยู่ตรงหัวผู้พอดีน่าน่าจะพักที่หัวผู้แล้ว
นี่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 เจอแล้ว
ถูกต้องถูกต้องครับ
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เออดงไปตรงดูดงไปตรงแล้ว
โอ้
สีนี้
ข้างหน้า
ช้างอยู่บนอ่าโดนอยู่บนหัวช้างครับ
อยู่แถวแถวข้างบนเจ็ดมุกนะครับ
ถูกต้องเลยถูกต้อง
เดี๋ยวเลี้ยวเข้าของผู้นี่ผู้เดิมเนี่ยเนี่ย เนี่ยที่เรามาเฝ้ากัน
นี่ดีแล้วที่มันอยู่ใน
เรียบอยู่ครับเรียบลงได้ครับลงได้ครับลงได้
เรียบครับช่วย ลงได้เลยครับ
โดนอุทยานนะครับมาช่วย
ยกยกมาเลย เดี๋ยวเพิ่งปิดนะครับผม